โอเคสบายดีเพื่อนเพื่อนมาทุกคน,ท,กคนที่มาเข้ามาครับชมคลิปนี้เนาะในคลิปนี้ก็อยู่กับอ่าเว็บไซต์ของ u c a s t AI นะทุกคนเนาะอ่าซึ่งชื่อเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับสายซิงสายเซียงแมนอ่ามาจัดเลยเนาะเว็บใหม่ๆล่าสุดเลยเนาะที่ว่าค่อยไปหามาเนาะแล้วกลับไปศึกษามาเบิ้งนี่โอเคเลยนะเนาะเเออพราะว่าสมัครใหม่ปุ๊บนี่ได้อยู่ที่1นึ่ยูนิตที่ทันทีเนาะเอิ้นว่าเขาต้องกดอ่าสำเร็จเข้าไปอ่า รวมกลุ่มเทเลแกมของาเจ้าเนาะแล้วมันสามารถสร้างรายได้ปริมาณเนาะก็คืออยู่ที่18%ต่อมือกันเลยนาะทีเดียวด้วยต้นทุนเพียงแต่15 USD t เนาะทุกคนเนาะเออโหดบลาเนาะแล้วแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจ VIP มันจะมีหลายเนาะมันจะมีฮอต VIP 9เนาะ VIP เก้าแมน60,000 USD t เนาะจะได้อยู่ที่40%ต่อมือเกือบว่า2มือได้ทืนคืนเนาะเออ โหดจัดเนาะโหดจัดแต่ว่าสำหรับสายซิ่งสายเซียงเนะาะไผ่ที่ว่าเสียงได้ค่อยแนะนําให้เสียงสูงสุดอยู่ที่อาวีไอเนาะเกินนี่ค่อยจะบ่แนะนําให้เสียงเนาะเพราะว่ามันโหดเกินไปเนาะ VIP 3มนี่สูงสุดแล้วเนาะ VIP อีก็จะได้ที่อาสาวเต์ตมือคือกันเนาะสาวเปอร์เซีไอพีสาแล้วกับวีไอพีนึ่เอร์โหดจัดโหดจัด ซึ่งต,ตารางไรายได้จะมีประมาณนี้เลยเนาะสหร,รับ VIP 1เติม15ได้18จะได้มือละ2.7เนาะ VIP 2เติม69สิบเยูเอสที่จะได้ 2, ได19แล้วก็ไรายได้ต่อว,วันแม่นอยู่ที่อ่า13บสามยูเอสดที่เนาะ VIP สามสามร้อยูเอสที่จะได้อยู่ที่ส0เนาะจะได้60 USDT ต่อว,วันเนาะเออค่อยจะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้เนาะสหร,รับ VIP 1 2 3เนาะ VIP 4 5ก็แนะนำคนไป ติดตามเราเองเนาะอ่าโอเคเนาะสำหรับหน้าต่างก็จะมีประมาณนี้เนาะก็คือสมัครเข้ามาอ่าล่าสุดเลยแม่นจะได้1 USDT สําหรับการอ่าสมัครใหม่เข้ามาก็คือมากดฮับอยูน่นี่แล้วก็ข้อมูลคร่าวๆเ,เกี่ยวกับเว็บไซต์นี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็คือโหดจัดก็คืออยู่ที่อ่ามือละสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เศราเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคหน่อสำหรับผู้ฟังคร่าวๆมดประมาณนี้เนาะเขาก็เป็งวิธีในการสมัครเข้ามาในนี้กันเลย โอเคหลังจากที่ว่าเพื่อนๆคลิกลิงก์สมัครเข้ามาเนาะมันจะให้อ่าลงทะเบียนผ่านเมลได้เนะาะหนูยังผ่านเมลก็ได้สำหรับภาษาถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ทุกคนมาเปลี่ยนอยู่นี่เนาะอ่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้มันจะมีหลายภาษาอยู่ดอกเนาะอ่าอ่าเปลี่ยนนี่แหละกะันห้องที่หนึ่งแม่ใส่อีเมลเนาะห้องที่สองแม่ใส่รหัสผ่านเขาการใสงานและะ้วการยืนยันรหัสผ่านเนาะแล้วกะรารรหัสผ่านควาปลอดภยัยไม่รหัสถอนองเงินอะไรเนาะทุกคนเนาะอ่ะใครคุณใส่ไป สรุปง่ายๆก็คือ4ห้องนี่4ห้องเกี่ยวกับรหัสนี้ให้ใช้แนวเดียวกันบดก็ได้เนาะเออสำหรับสมัครมันสมัครผ่านอีเมลเนาะแล้วห้องสุดท้ายแม่นรหัสเสิร์นก็ให้ทุกคนใส่ตามนี้ไปเลยเนาะไม่ต้องเปลี่ยนหกลังกดลงทะเบียนเข้าไปเลยหลังจากกดลงทะเบียนปุ๊บมันจะเข้ามาในหน้านี้เนาะให้ทุกคนอ่านเบิ้งเนาะสำหรับเข้ามาทับอิฐมันจะมีให้อ่านอยู่ดอกเนาะเป็นภาษาไทยก็เป็นภาษาไทยเนาะหลังจากนั้นให้ทุกคนกดฮับเอาอยู่นี่เนาะกดฮับเอาอยู่นี่มันจะขึ้นอ่า มันจะให้เราเด้งไปในกลุ่มทะเลแกมมันจะให้เราห่วมเนาะห่วมแล้วเราจะได้ครับอ่าหนึ่งยูเอสดีทีเนาะคือค่อยตอนนี้ค่อยก็มีอยู่ที่อ่าหนึ่งยูเอสดีที่เราค่อยเติมเข้ามา15เนาะเติมเข้ามา15ค่อยจะได้เป็นสัมบุตรสิบหกเราค่อยตอนนี้ค่อยอยู่ใน VIP ยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าค่อยกับเสียงซ้ำที่ค่อยเสียงได้เนาะไผยจะว่าจะไดนก็ตามเนาะแต่ว่าภัยที่ว่าเสียง15ค่อยได้กับเสียงเนาะเพราะว่าค่อยก็ได้อยู่ด้วยดิมือละ2.7เนาะอ่าโอเคเนาะ กับประมาณนี้เนาะสําหรับของค่อยแม่นตําแหน่งปัจจุบันก็คืออยู่ที่ระดับปัจจุบันอยู่ VIP หนึ่งเนาะออสําหรับใครที่ว่าเสี่ยงได้ VIP สองกัด VIP สองเนาะกับบัากันเนาะเออสําหรับสายซิงของเขาเนาะสรุปก็คือของค่อยประมาณหกมื้อเนาะจะได้ทืนคืนก็คือทืนสิบห้าเหรียญน,นี่นะจะได้ทืนคืนเนาะแล้ว VIP สองจะประมาณห้ามื้อจะคืนทืนแล้ว VIP สามนี่ก็ประมาณสี่มื้อบ่เนาะ สี่มื้อหรือว่าห้ามื้อก็คือกันนี่แหละก็น่าจะคืนทืนเนาสามร้อยสติรับใครที่เติมสามร้อยก็ประมาณห้ามื้อจะคืนทืนเนาะกับเสียงเสียงกับเสียงหลายกับได้หลายคือกันเนาะทุกคนเนาะเออแล้วสำหรับในการเติมเงินกับสำหรับใครที่ว่าจะเติมก็กดเติมเข้าไปเนาะมันจะให้เราเลือกเติมว่าจะเป็นยูเอสดิที่บีเอเพเช้าเนาะบีเอเพเช้านี่จะบุยค่าธรรมเนียมด้วยเนาะถ้าเราโอนมาจากใบแน่นหรือว่าท่าบัลเลต์เนี่ยก็ค่าธรรมเนียมจะโคตรถึกเลยเนาะทุกคนเนาะ ทรัพย์ TAC นี่ขาอยอยากให้มองข้ามเลยเนาะเพราะมันมีตัวเลือกหลายถ้าว่าวีตัวเลือกเราต้องเลือกอ่ายุทธิที่ t r c สาวคือกันหรือว่า t a เอกเนาะแต่ถ้ามันมีตัวเลือก B P นี่เนาก็เลือก B P เนาะแล้วก็กดสแกนเข้ามาหรือว่าสั่เนาไปโอนเงินมาเนาะหลังจากโอนเงินมาแล้วให้ทุกคนกดบอนเติมเงินสําเร็จแล้วรอท่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเงินก็เขา้าเนาะแล้ววันที่มาส่วนในการถอนเงินเนาะให้ทุกคนกดถอนเข้าไปแล้วมันจะให้เราเลือกคือกันเนาะ B P ยุนธิิ ในน้ำไม่ถอนเป็นมีเพียแหละมันจะโหดเนาะสมมุติว่าช่วงขีดจะเกิดการถอนเจ้าที่2เหรียญเนาะสองเหรียญห0กเก้าแสนไปช่วงการถอนเขาจะมาอัปเดตอีกคลิปนึงเนาะคนเนาะ,ะเพราะว่าคอยกากะฝากเข้ามามื่อนี่คือกันเนาะสำรับตอนฝากมันบ่ได้อัดคลิปเปทุกคนได้เบิงเนาะ,ะแล้วสำรับไผูที่ว่าอยากสนใจอยากลิ่นเนาะหรือว่าอยากชวนโมมาชวนคู่มาลิ่นเนาะคนที่ว่าสายเดียวกันไกลทุกคนกดกระบวนเซิร์เพื่อนเนาะแล้วทุกคนจะเห็น ลิงอยู่นี่ก็กดสาเนาไปแนะนําเพื่อนเนาะสำหรับใครที่ว่าจะลินตอนนี้ก็เลย,ยส,สา,ามารถใส่ตัวรัพ์สแกนคิวอาร์โค้ดที่ว่าอยู่ทึงหน้าจอตอนนี้หรือว่าจะคลิกลิงอยู่ใต้คลิปนี่ก็ได้เดี๋ยวคอยจะแปะไปให้เนาะหรือว่ามีอย่างไม่เข้าใจก็ทักมาถามค่อยชวนตัวเอารายละเอียดเพิ่มเติมเนอะอาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับเว็บไซต์นี่ก็จะมาแนะนําประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ว่าสนใจก็อยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก็จึงลินเนาะยอมรับความเสี่ยงไวได้กับ่ต้องลินเนาะ สำหรับสายซิงใส่เสียงคอยกระบอกแต่ต้นคลิปล้วเนาะถามว่ามันได้แทบอแน่นอนมันได้เนาะเว็บพวกนี้เมื่อตอนที่มันยังอยู่เนาะแต่เทบอโมยู่แลวก็คือบอได้เนาะฉนั่นไผ่เทาเซียงได้สำเร็จก็เซียงตามที่ตัวเองยอมครับความเซียงได้สำหรับ VIP หนึ่อคอยจะแนะนำประมาณนี้เนาะแต่ว่า4 5 6 7้่คอยจะโบแนะนำให้ลินนะเพราะมันสูงเกินไปยันทุกคนครับความเซียงบบไหวเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่นี้โอเคขอขอบใจ